บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะทำเองบ้าง เพราะช่างไม่ได้ว่างทุกครั้งเมื่อเราจำเป็น
สวัสดีครับสารพัดช่างจำเป็นวันนี้จะพามา ทำก๊อกนี้นะครับ คือบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างครับบางทีก๊อกอ่างล้างหน้าบางทีเราแค่เปิดน้ำเงี้ยมันก็ไปตามแล้วนะครับเราสามารถทำด้วยตนเองได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเรียกช่างนะครับ ถ้าเรียกช่างช่างก็คิดหลายตังค์นะครับไหนจะค่ารถค่าช่างค่าอะไรนะครับ โอเคครับวิธีทำนะครับ อ่างเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องไปดูเข้าไปดูข้างล่างใต้อ่าง เราจะเห็น ตรงนี้ครับเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสายน้ำดีนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ มันจะไม่ค่อย แน่นดีนะครับ แล้วเราจะเอามือหมุนเข้าไปอย่างนี้เฉยๆนะครับ มือหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ใช้แค่มือหมุนให้ตึงๆนะครับ เราพยายามให้ตรงนี้มันอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับ แล้วมือซ้ายเราก็จะไป ยึดไว้แบบนี้นะครับ น็อตตัวเมียดำๆครับมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับก็เอา ก๊อกเราไปตั้งหลักแบบนี้แล้วก็บิดบิดบิดให้สนิท แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็ เริ่มแน่นแล้วครับ โอเค เราก็ให้มันวางตรงๆแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่โยกแล้ว นะครับเนี่ย ครับ เรียบร้อยครับสำหรับก๊อกอ่างที่มีปัญหาเรื่องการโยกนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ